สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Small Letter Good นะครับ สำหรับวันนี้ผมมีข้าวของชิ้นหนึ่งที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรับชมกันนะฮะสำหรับข้าวของชิ้นนี้ก็จะเป็น เจ้าเลนส์นะฮะสำหรับกล้อง Fujifilm ตระกูล X Series เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์15 มิล ขีด 45 มิลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.6 นะครับเจ้าเลนส์ตัวนี้มีกันสั่นภายในตัวเลนส์นะแล้วก็ เป็นเลนส์ที่ auto focus ได้ผมได้รับเลนส์ตัวนี้มานะครับพร้อมกับตอนที่ได้ซื้อเจ้ากล้อง Fujifilm X-S10 นะฮะเป็นเลนส์ kit สำหรับติด body กล้องนะฮะ ถามว่าทำไมผมถึงได้มารีวิวเจ้าเลนส์ kit ตัวนี้นะฮะ เนื่องจากว่า เจ้าเลนส์ตัวนี้ ถ้าเปรียบเทียบระยะกับกล้อง full frame เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 21-22 มิลลิเมตร นะครับถึงในช่วงประมาณ 60 ถึงประมาณ 70 มิลลิเมตรนะครับก็เป็นระยะที่มันค่อนข้างจะใช้ครอบคลุมนะครับตั้งแต่ การถ่ายพวกถ่าย landscape นะครับที่มันไม่ได้กว้างมากนะฮะแล้วก็ การถ่ายภาพบุคคลทั่วๆไปนะฮะแต่ด้วยรูรับแสงที่มันค่อนข้างจะแคบนะฮะคือเริ่มต้นที่ระยะ 15 มิลนะอยู่ที่ f 3.5 นะครับซูมสุดอยู่ที่ประมาณ 5.6 นะฮะซึ่ง จากที่ใช้มาเนี่ย ผมนะค่อนข้างประทับใจนะครับเนื่องจากว่าน้ำหนักมันมีขนาดเบามากนะฮะเป็นเลนส์ kit ตัวหนึ่งนะครับที่แบบให้ภาพที่คมแล้วก็ ผมคิดว่ามันเป็นเลนส์ kit ที่คุ้มค่าที่สุดแล้วเท่าที่ลองจับมานะฮะเคยตอนที่ใช้ตัว Panasonic Lumix นะเจ้าตัว S5 ตอนนั้นมันติดเลนส์ 20-60 มิลลิเมตรนะฮะไอ้เจ้าเลนส์ตัวนั้นผมว่าคุ้มค่าแล้วนะฮะ มาเจอเลนส์ตัวนี้เฮ้ย มันดูจะคุ้มค่ากว่าถามว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยผมยังไม่เคยใช้เจ้ากล้องฟูจิฟิล์มนะฮะเสร็จแล้ว ก็ได้มีโอกาสซื้อเจ้าตัวนี้แหละเจ้า XS10 นะครับแล้วก็ติดมากับเลนส์ตัวเนี้ย นะฮะก็ใช้ในการถ่าย vlog แล้วก็ถ่ายรีวิวสินค้าสิ่งของทั่วๆไป นะฮะจากคลิปในช่องที่เพื่อนๆเห็นกันก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะใช้เจ้ากล้องฟูจิฟิล์มแล้วก็เจ้าเลนส์ตัวนี้เป็นหลักเลย นะฮะ ตอนหลังมาเนี่ย ผมเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เลนส์ที่เป็นช่วง normal zoom นะครับซึ่งมันเป็น เลนส์ที่ ผมอาจจะต้องใช้ในการรับงานอย่างอื่นบ้างเนื่องจากว่ามันมีงานให้ช่วยถ่ายภาพอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับก็เลยจำเป็นจะต้องหาเลนส์ normal zoom ที่มันมีรูรับแสงที่มันกว้างขึ้น ผมก็เลยได้เจ้าเลนส์ตัว16-55 มิลนะครับตัวที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะฮะ นำเอามาใช้ประจำการแทนนะฮะพอได้เจ้าเลนส์ตัวนี้มาเนี่ยมันก็เลยทำให้เลนส์ตัวนี้มันไม่ค่อยได้ใช้งาน นะครับก็เลย วันนี้ได้ประกาศขายไปแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะส่งมอบเจ้าเลนส์ตัวนี้ให้กับทางผู้ซื้อ นะฮะไหนๆก็จะขายแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับว่ามันเป็นเลนส์ที่คุ้มค่าจริงๆนะฮะ หากเพื่อนๆใช้กล้อง Fujifilm ตระกูล X Series นะครับแล้วก็ยังไม่มีเจ้าเลนส์ที่เป็นช่วง normal zoom นะฮะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของรูรับแสงที่มันจะต้องกว้างนะฮะอย่างเจ้าเลนส์เกรดโปรอย่าง 16 มิล 55 มิล f 2.8 นะก็ผมคิดว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่คุ้มค่ามาก ความรู้สึกของผมเอาจริงๆเลยนะ ภาพที่ผม ได้จากเลนส์ตัวนี้นะฮะในการลงโซเชียล นะครับถ้าเราไม่ได้เปรียบเทียบกันที่ความหน้าชัดหลังเบลอนะฮะแต่เอาที่ความคมแล้วก็ ผม ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างจากเจ้าตัวเลนส์ 16-55 ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้ นะฮะผมก็เลยบอกเอ้ยทำไมเจ้าเลนส์ตัวนี้มันถึง คุณภาพมันค่อนข้าง จะไม่ธรรมดา นะฮะก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่คิดว่า เพื่อนๆควรจะต้องมี เดี๋ยวผมให้ดู body ก่อนนะครับ เลนส์ kit ตัวนี้ที่ติดกล้องมาเนี่ยมันจะไม่มีกล่องนะฮะสภาพที่ได้มาจะเป็นแบบนี้เลย มันจะอยู่ในกล่องเดียวกันกับตัวกล้องนะฮะสิ่งที่มีก็จะมีฝาปิดหน้าเลนส์ นะครับ หน้าฟิลเตอร์จะเป็นฟิลเตอร์ไซส์ขนาด 52 นะครับซึ่งหาฟิลเตอร์ได้ไม่ยาก ตัวเลนส์เนี่ยใสกิ๊กนะฮะ ข้อเสียของเลนส์ตัวนี้ที่เป็นเลนส์ตระกูล XC ของ Fuji เขาคงมีอย่างเดียวก็คือเป็น ท้ายเมาส์จะเป็นพลาสติก นะฮะแต่โดยส่วนตัวคือผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะฮะแล้วก็พอมันเป็นพลาสติกนะครับมันจะไม่มีสภาพเป็น weather seal ถ้ามี weather seal ตรงนี้จะมีเป็นพวก ยางๆอยู่นะฮะ ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเปลี่ยนเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้นะครับมาติดกับตัว body ของ Fujifilm X-S10 นะฮะแล้วเดี๋ยว จะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะฮะเป็นภาพคลิปที่ถ่ายด้วยเลนส์ 15-45 ตัวนี้นะฮะ ส่วนนี้จะเป็นเลนส์ 16 มิล 55 มิลนะครับก็เทียบเท่ากับเลนส์ระยะประมาณ 24 24 75 นะฮะเมื่อเทียบกับ full frame นะฮะเนี่ยที่อยากจะบอกเพื่อนๆก่อนเลยก็คือ เพื่อนๆดู auto focus มันนะ เอาตรงๆนะผมรู้สึกว่ามัน auto focus ได้ดีกว่าเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ด้วยซ้ำนะฮะ ลองดูนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้มันโฟกัสได้ใกล้มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผม หมุนเลนส์อยู่ที่ระยะเจ้าเลนส์ตัวนี้มันมีซูมไฟฟ้า นะครับตอนนี้อยู่ที่ระยะ 15 มิล นะฮะเดี๋ยวผมขอเรียกหน่วยมิลเป็นตามหน่วยของ เจ้า APS-C ก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ระยะ 15 มิล นะฮะ ก็ประมาณ 21 มิลเมื่อเทียบกับเฟรมนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหม auto focus มันทำงานดีมาก นะครับวุบวุบวุบเห็นไหม เจ้ากล้องฟูจิที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น body เนี่ยเป็นเจ้า XS10 นะฮะ เห็นไหมฮะ เมื่อเอาวัตถุเนี่ยมาจ่อใกล้ๆนะฮะ มันก็สามารถทำให้ตัวฉากหลังมันเบลอได้ ตอนนี้รูรับแสงอยู่ที่ f 3.5 นี่ผมชดเชยแสงมาในทางบวกไม่ถึง1 stop นะฮะ เห็นไหมฮะ ดู auto focus นะครับ มันเป็นเลนส์ที่แบบดีมาก แล้วเพื่อนๆดูความคมนะ การถ่ายทอด skin tone แล้วผม ไม่เห็นความแตกต่างกับเจ้าเลนส์ตัว 16-55 เลย นะฮะ ถ้าไปถ่ายภาพก็เช่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะซูมไปที่ นี่จะเป็นระยะ 16 มิลนะฮะ นี่จะเป็นระยะ 17 มิล ตอนนี้ 24 มิลนะครับ วัตถุนะครับที่ผมถือห่างจาก เจ้าตัวหน้าเลนส์เนี่ยอยู่ประมาณ 15 เซนติเมตร ตอนนี้อยู่ที่ระยะ 32 มิล ถ้า 32 มิลเนี่ยมันจะโฟกัสใกล้สุดไม่ได้นะครับ ต้องขยับมานิดนึง โอเค นี่นะครับ โฟกัสใกล้สุดน่าจะได้ประมาณนี้ นะฮะ นี่เป็นข้อสังเกตของเลนส์ตัวนี้อย่างหนึ่ง เมื่อเราซูมไปที่ระยะประมาณ 30 มิลนะฮะ จะพบว่าการ auto focus ของเขาเนี่ยมันจะทำได้ไม่ดีเท่ากับที่ระยะพวก 15 มิล นะฮะ เลนส์ตัวนี้ผมเลยชอบนำมาใช้ถ่าย รีวิวสินค้าที่มันเป็นระยะที่จะต้องให้มันวายนิดนึง แล้วก็เอามา ถือมายกอยู่ใกล้ๆตัวหน้าเลนส์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระยะประมาณ 41 มิล นี้ถือระยะห่างสุด ถ้ามัน auto focus ได้ก็อยู่ประมาณ จากหน้าเลนส์นะฮะ ไม่เอาระนาบ center ถ้าเทียบระนาบ center เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 1 ไม้บรรทัด 1 ฟุต นะฮะ ต่อไปนี้เป็น 45 มิลซูมสุดแล้วนะครับ ก็ระยะ โฟกัสใกล้สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ฟุตนะฮะ ก็สรุปแล้วก็คือ หากเรา ซูมนะครับ ปรับมาที่ 15 มิลเนี่ย ระยะโฟกัสใกล้สุดเมื่อเทียบกับระนาบเซ็นเซอร์นะฮะ นี่เนี่ยแทบจะจ่อติดหน้าเลนส์แล้วนะฮะ ก็ประมาณสัก 10 เซนหน่อยๆ 14-15 เซนอยู่ในช่วงประมาณนี้ ก็ถือว่าใกล้มากเลยนะฮะ 14-15 มิลไซส์มันขนาดไหนก็คือ ระยะห่างตั้งแต่ตรงนี้จนถึงท้ายเลนส์เจ้า 16 55 แค่นี้เลยฮะ เห็นไหมฮะ มันก็เลยทำให้แบบเอ้ยมันโอเค นะฮะการใช้งานในที่ระยะประมาณ 15 มิล นะฮะ พอเรา ซูมมากขึ้นนะครับ ที่ระยะประมาณ 20 มิลยังโฟกัสใกล้สุดได้อยู่ ตั้งแต่ระยะประมาณ 25 มิลไปนะฮะ มันจะโฟกัสใกล้สุดได้ยากหน่อย นะนี่เป็น ลักษณะ character ของเจ้าเลนส์ตัวนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ ใช้โอกาสนี้ในการ test พวก auto focus นะครับ ก่อนที่จะส่งมอบเลนส์ให้กับคนที่จะมาซื้อเจ้าเลนส์15-45 ตัวนี้ต่อนะครับ ราคาที่ผมขายตอนนี้ขายต่อมือ 2 อยู่ที่ประมาณตีว่า 3,000 บาทนะครับ เนื่องจากสภาพมันยังใหม่มากนะครับ แทบ จะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะฮะ ก็เป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ชอบจริงๆนะฮะ แต่แบบจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยก่อน จะไปซื้อเจ้าเลนส์มือ 2 ตัวนี้มานะอย่าง 16-55 ตัวนี้ผมก็ซื้อมือ 2 มานะฮะ แต่สภาพมันเนี่ยไม่ค่อยสวยแล้ว นะครับ มีรอยจากการใช้งานแหละเห็นได้ชัดเจนเลย แต่ คุณภาพของภาพอะไรต่างๆ มันก็ยังดีอยู่การทำงานเป็นปกติ แล้วราคาที่ได้มาอยู่ที่ไม่ถึง 20,000 นะฮะ ก็เลย ก็เอามาเลยนะครับ ซื้อมาจากร้าน AV Camera ถ้าเป็นสภาพมิ้นๆหน่อยอย่างเช่า 16-55 ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 24,000 25,000 นะครับ อันนี้ก็ save ตังค์มาได้ประมาณ6,000 นะฮะ ก็ค่อนข้าง จะประหยัดลงได้เยอะนะครับ เนื่องจากเอามาใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ได้เอามา คงไม่คิดจะขายต่อนะฮะ อย่างที่บอกไป ฟังก์ชันการใช้งานมันต่างกัน นะฮะ เจ้าตัวนี้มันทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีกว่าเจ้าตัว 15-45 นะฮะ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ นะฮะ คือจริงๆแล้วนะผมก็มีเลนส์ fix อย่าง Voigtlander 40 1.2 ตัวนั้นก็ละลายแบบ กระจุยกระจายนะฮะ แต่บางจังหวะถ้าช่วงหลังมาเนี่ยผม จะรับงานช่วยที่เป็นพวกงานอีเวนต์บ่อย เช่นพวกงานในที่ทำงาน งานถ่ายภาพเกษียณอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องมีเจ้าเลนส์ช่วง normal zoom ที่มันค่อนข้างจะไวแสงไว้สักตัวหนึ่ง ก็เลย จำเป็นจะต้องหาเจ้าตัวนี้มาติดกล้องไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็จำเป็นจะต้องปล่อยเจ้า 15-45 มิล นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดู ไซส์ของมันนะฮะ เมื่อนำมาเมาส์กับเจ้า Fujifilm X-S10 ตอนนี้ผมถ่ายด้วยกล้องของ iPhone XS Max นะฮะ เพื่อนๆดูนะครับ ไซส์ของมันนะครับ เมื่อเมาส์กับเจ้ากล้อง Fujifilm X-S10 นะความสูงยังเตี้ยกว่าเจ้า 16-55 เยอะเลยนะฮะ นะครับนี่ฮะเราจะเทียบขนาดกับ 16-55 นะครับลองเทียบดูนะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม โอ้ไซส์มันต่างกันเยอะมากนะครับ เมื่อมัน mount กับ body ที่เป็น body เล็กๆนะครับ ผมพูดได้เลยแบบมันเบามาก ผมว่าน้ำหนักมันยังน้อยกว่า เมื่อผมจับเจ้า 16-55 ตัวเดียวด้วยซ้ำ นะฮะ น้ำหนักเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้ผมได้นำเจ้ากล้องกับเจ้าเลนส์ 15-45 ตัวนี้ ผมได้นำไปเที่ยวนะครับที่ภูกระดึงแล้วก็เอาไปปีนภูด้วยกันนะฮะ หลักๆก็จะใช้เป็นถ่าย vlog ทั่วๆไปนะฮะ ส่วนการถ่ายภาพ portrait ก็จะใช้เจ้าเลนส์ Voigtlander 40 1.2 ตัวนั้นนะครับ ก็เป็นเซตที่มันลงตัวมากๆนะฮะ เมื่อจับคู่กันนะครับ ระหว่าง body เล็กๆ อย่าง ตระกูล XS 10 หรือถ้าบางคนอาจจะมี XS 20 นะฮะ mount กับเจ้า 15-45 ตัวนี้ นะฮะแล้วมีเลนส์ไวแสงอีกสักตัวหนึ่งที่เป็นไซส์เล็กๆ อย่างพวกถ้าจะใช้เลนส์ในค่ายก็ 56 1.2 ตัวนั้นนะฮะ หรือไม่ก็อาจจะใช้เป็นเลนส์ manual focus ก็ได้นะครับถ้าเราขยันหมุนหน่อย นะฮะก็เป็นอะไรที่แบบผมว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวนะฮะ พก2ชุดนี้ไปนะครับ ก็เพียงพอแล้ว นะฮะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะคุ้มค่าจริงๆ มันก็เลยไม่แปลกเลยนะครับว่าทำไมเจ้าเลนส์ตัวนี้ปล่อยขายลงไปในกลุ่มนะฮะ แค่แป๊บเดียวนะครับก็ถูกขายได้ถูกขายออกไปนะฮะ ก็เป็นเลนส์ kit ตัวหนึ่งที่คุ้มค่านะฮะหากเพื่อนๆมีก็แนะนำว่าเก็บไว้ก่อน นะฮะหากไม่ได้ใช้งานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยลองพิจารณาขายดู นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเราพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ